24 ธันวาคม 2566 ออกจากนภาศัพท์ 7 โมงครึ่ง ไปรับผู้โดยสารชาวทิศ 45 8 โมงไปรับอีกคนที่วิภาวดี 16 8 โมงครึ่งไปวัดหลวงพ่อโสธร แล้วก็ไปวัดสมานรัตนาราม แล้วก็ไปบางแสน หาดวอนนภา แล้วก็ไปดูลิเกที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี แล้วก็กลับมาที่วิภาวดี 16 แล้วก็ไปส่งที่ประชาอุทิศ 45 ตี 2พอดี มาถึงนภาศัพท์ตี 2:32 นาที วิ่งไป 352 กิโล 12.3 ต่อลิตร เลขไมล์ 163815 ค่าโดยสาร 2,000 ค่าทางด่วน 160 บาท หัวสอง หัวสอง เอ้ย